จ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้แอดหมอนมาแจกแนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 27 ตุลาคมนะคะ 2568 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ถ้าใครชอบแนวทางรักแนวทางอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แอดหมอนพารวยไว้นะคะ แจกแนวทางให้ทุกวันนะคะ แนวทางลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ 27 ตุลานะคะ ตัวเด่นของแอดหมอนนะคะ เด่น 4 นะคะ งวดนี้นะคะ รอง 9 นะคะ เด่น 4 รอง 9 นะคะ งวดนี้นะคะ ตัวเน้นนะคะก็คือ 4 นะคะ เน้น ตัวเน้นก็คือ 4 นะคะ เน้น 40 43 46 นะคะ 48 นะคะ ตัวเน้นนะคะ 40 43 46 แล้วก็ 48 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะ ตัวกัน 90 93 96 แล้วก็ 98 นะคะ ตัวกันนะคะ 3 ตัว มี
โอ โอ
940
รอเอ
9 4 3 9 4 6นะคะ แล้วก็9 4 8นะคะ940 943 946แล้วก็948นะคะตัวกันนะ เลข3ตัวนะคะ ส่วนชุดวินนะคะชุดวิน0 3 6 8 9 4นะคะตัววินนะคะ0 3 6 8 9 4นะคะตัววิน อย่าลืมนะคะถ้ารักแนวทาง ชอบแนวทางกดติดตามช่อง YouTube แอดหมอนพารวยไว้นะคะถ้าไม่อยากพลาดแนวทางนะคะแอดหมอนมาทำคลิปลงให้ตลอดนะคะ ลงให้ก่อนหวยออกตลอดนะคะถ้าใครชอบแนวทางของแอดหมอนนะคะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมคลิปของแอดหมอนนะคะ